สอนอลงพื้นที่คัดเลือกชาวไร่อ้อยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับบ่าวโซนกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับทางสอนอสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กระทรวง อุตสาหกรรมเดินหน้าคัดเลือกชาวไร่อ้อยดีเด่นและโรงงานน้ำตาลดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพและประสิทธิภาพการผลิตมุ่งเน้นความโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับ นายเอกพัฒน์วังสุวรรณเลขาธิการคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย หรือสอนอได้เปิดเผยว่าสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกชาวไร่อ้อยดีเด่น และโรงงานน้ำตาลดีเด่นเพื่อคัดเลือกหาชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลที่มีความโดดเด่นในด้านการผลิตและการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ โดยกำหนดจัดงานมอบรางวัลชาวไร่อ้อยดีเด่นและโรงงานน้ำตาลดีเด่น ประจำปี ในช่วงเดือนสิงหาคม โดยสอนอได้แต่งตั้งคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกชาวไร่อ้อยดีเด่นและคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกโรงงานน้ำตาลดีเด่นเพื่อดำเนินการคัดเลือกเกษตรกรชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลที่มีผลการพัฒนาการผลิตอ้อยโดยสอดคล้องกับแปดกลุ่มรางวัล สำหรับชาวไร่อ้อยดีเด่นและการพัฒนาด้านคุณภาพและประสิทธิภาพการผลิตดีเด่นสำหรับโรงงานน้ำตาล โดยการพิจารณาคัดเลือกผู้ที่ได้รับรางวัลแต่ละประเภทรางวัล ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นธรรม โปร่งใสและตรวจสอบได้เพื่อเข้ารับถ้วยเกียรติยศและโล่ประกาศเกียรติคุณจากกระทรวงอุตสาหกรรม ซึ่ง คณะทำงาน พิจารณาคัดเลือกชาวไร่อ้อยดีเด่นและคณะทำงานพิจารณาคัดเลือกโรงงานน้ำตาลดีเด่น พร้อมทั้งผู้ที่ได้รับมอบหมายได้ลงพื้นที่ระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อติดตามตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริง พูดคุยเพื่อประเมินการประเมินทัศนคติและมุมมอง และรวบรวมข้อมูลเพื่อนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะทำงานอีกครั้งหนึ่ง โดยมุ่งเน้นความเป็นธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ในทุกกระบวนการ และพื้นฐานความเชื่อที่ว่าชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลมีของดีอีกมากมายที่ต้องค้นหาความเป็นเลิศมายกย่องเพื่อเป็นตัวอย่างให้คนอื่นได้ทำตาม ซึ่งการลงพื้นที่ของคณะทำงาน ใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วคาดว่าสอนจะสามารถประกาศรายชื่อชาวไร่อ้อยดีเด่นและโรงงานน้ำตาลดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ประมาณ ปลายเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งนี้ปีที่ผ่านมาสอนได้จัดงานมอบรางวัลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ซึ่ง ในปีนี้ สถานการณ์เริ่มคลี่คลายจะกำหนดจัดงานมอบรางวัลชาวไร่อ้อยดีเด่นและโรงงานน้ำตาลดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติและเป็นขวัญกำลังใจให้เกษตรกรชาวไร่อ้อย และผู้ประกอบการโรงงานน้ำตาลที่มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายอย่างแน่นอนและสำนักงาน คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายจะแจ้งกำหนดการให้ทราบอีกครั้งในโอกาสต่อไปนะครับซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นทางสอนไม่ได้จัดงานนะครับเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับ ในปีนี้ จึงจะมีการจัดงานมอบรางวัลให้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปพร้อมกันเลยนะครับก็คาด กันว่าในแต่ละปีนั้นจะจัดในช่วงเดือนสิงหาคมของทุกปีนะครับก็รอลุ้นกันนะครับว่า พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยท่านไหนนะครับที่จะได้เป็นพี่น้องชาวไร่อ้อย ดีเด่นนะครับและโรงงานน้ำตาลไหนนะครับที่จะเป็นโรงงานน้ำตาลดีเด่นก็เข้าเกณฑ์หรือไม่ในสายตาของพี่น้องชาวไร่อ้อยนะครับในช่วงนี้ทางเจ้าหน้าที่สอนนะครับก็จะลงพื้นที่นะครับพูดคุยกับพี่น้องชาวไร่อ้อยและโรงงานน้ำตาลนะครับเพื่อประเมิน นะครับประเมินว่าพี่น้องนั้นเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็จะได้คัดเลือก ในการรับรางวัลทั้งแปดกลุ่มรางวัลเลยทีเดียวนะครับ